สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุยก่อนเขี่ยครับ วันนี้ก็จะมาพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็คัดมา สอง คู่ด้วยกันนะครับ ก็เป็นโปรแกรมของ คอนคาเคฟโกคัพนะครับ ก็ คู่แรกก็จะเป็นกาตาร์ครับพบกับปานามาครับสำหรับคู่ที่ สอง ก็เป็นฮอนดูรัสพบกับ เกรนาดานะครับก่อนที่จะไปฟังพรีวิวฟุตบอลนะครับก็ฝากกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยนะครับมีทั้งบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งครับเรามีทีเด็ด วี ไอ พี ครับที่เราแจกให้กับสมาชิกทุกคนภายในกลุ่มเป็นประจำทุกวันนะครับสำหรับใครท่านไหนครับที่สนใจครับก็คลิกลิงก์ที่เราปักหมุดไว้ด้านล่างได้เลยครับและที่สำคัญครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ channel ของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ไปฟังพรีวิวฟุตบอลกันต่อเลยครับสำหรับวันนี้ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับก็เป็นกาตาร์ครับพบกับปานามานะคู่นี้ก็เตะกันในเวลาหกโมงเช้าครับที่สนาม บี บี วี Stadium นะครับก็ ทั้งคู่ยังไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้ครับสำหรับกาตาร์ครับก็ลงเล่นเป็นครั้งแรกครับก็ยังไม่มีผลงานนะครับสำหรับปานามานะครับก็ห้านัดหลังสุดนะครับก็ชนะสองแพ้ไปสามเกมเลยทีเดียวนะครับเรามาดูความพร้อมของกาตาร์ครับกุนซือเฟลิกซ์ซานเชสนะครับก็ไม่มีปัญหาการจัดทัพมากนักครับก่อนประเดิมศึกโกคัพนะครับก็ในฐานะแขกรับเชิญครับนอกจาก ซุนต้าอัลเบกส์นะครับแนวรับที่ถอนตัวออกไปก่อนหน้านี้ครับส่วนขุมกำลังชุดนี้ครับก็ค้าแข่งอยู่ในประเทศซะส่วนใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็นสามกองหลังนะครับก็มีบูอัลเลมคุกิครับบัตซาเมมอาราวีนะครับแล้วก็มีอับบาคาริมฮัมซัมนะครับก็ทางด้านของส่วนรุกก็จะมีอัสซาน อัม ฮาดอสนะครับแล้วก็มี ฮัสรามอัมฟิกนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นอโมอัสอารีนะครับก็ที่จะคอยเป็นสามประสานแดนรุกนะครับสำหรับวันนี้ครับ สำหรับปานามานะครับฝั่งโทมัสคริสเตนเซนนะครับก็เทรนเนอร์ปานามานะครับก็ไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพครับเกมแรกครับในศึกโกคัพนะครับก็ส่วนตัวหลักๆก็จะมี เอสกาดบาเซนัสนะครับก็มีกาบี รัสตอเรสครับของหน้าจอมแกร่งครับจาก อูนัมนะครับ แนวรับก็จะเป็น แอเบโต กินเตโรนะครับก็ซึ่งเกือบทั้งหมดก็จะผ่านศึกฟุตบอลโลกมาหมดแล้วนะครับสำหรับปานามานะครับได้อาจจะได้ประสบการณ์เพราะเป็นนักเตะที่ผ่านฟุตบอลโลกมาเกือบทั้งหมดครับแต่อายุอานามก็มากตามไปด้วยครับพละกำลังและสปีดเกมก็คงจะไม่มากเท่าไหร่ครับส่วนกาตาร์ครับอาจจะเป็นรองในแง่ของมาตรฐานทีมจากเอเชียครับอย่างไรก็ตามครับพวกเขามีความสามารถ เฉพาะตัวค่อนข้างสูงครับโดย ฉบับของอาหรับนะครับแถมพกดีกรีแชมป์เอเชียเคยชนะญี่ปุ่นมาแล้วครับและก็น่าจะเล่นด้วยความมุ่งมั่นเนื่องจากต้องการโชว์ศักยภาพก่อนที่จะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปีหน้าครับจึงน่าจะอาศัยรายการนี้ครับเพื่อเปิดตัวประกอบคู่กับระดับ คอนคาเคฟมาตรฐานที่ ตั้งไว้สูงเลยทีเดียวครับก็เชื่อว่าวันนี้ครับกาตาร์พลังหนุ่มครับจะชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สำหรับคู่ที่สองนะครับก็เป็นฮอนดูรัสครับพบกับแกรนาดาครับที่สนาม บี บี วี เอ Stadium ครับที่เท็กซัสนะครับคู่นี้ก็เตะกันเวลาแปดโมงเช้าเลยทีเดียวนะครับ สำหรับทั้งคู่ครับผลงานที่พบกันมาล่าสุดนะครับก็เป็นฝ่ายของฮอนดูรัสครับที่อัดแกรนาดาไปด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ สำหรับผลงานห้านัดหลังสุดในรายการนี้ครับมาเริ่มกันที่ฮอนดูรัสครับก็ชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งครับสำหรับแกรนาดาครับก็ห้านัดรวดครับแพ้รวดหมดเลยนะครับ เรามาดูความพร้อมของฮอนดูรัสครับเกมนี้ครับก็เรียกว่าผู้หน้าเล่นผู้เล่นหน้าใหม่ครับเข้ามาหลายรายเลยทีเดียวครับในจำนวนนี้ก็มีสามรายครับที่ยังไม่เคยติดทีมชาติชุดใหญ่ครับและอีก แปดครับติดทีมชาติไม่ถึงสิบเกมอย่างไรก็ตามครับตัวเก่าอย่างเมเนอร์เฟอร์กีโรอาครับที่ติดทีมชาติมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฮอนดูรัสหนึ่งร้อยหกสิบแปดนัดครับก็อยู่ในทีมชุดนี้ด้วยครับเช่นเดียวกับ โบเนียสกาเซียนะครับทั้งลงไปทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนัดครับเพื่อนร่วมทีมของ ฮุนตันไดนาโมนะครับก็ในวันนี้ครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับก็ จะจัดผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดครับลงสนามในวันนี้ครับสำหรับฮอนดูรัสนะครับ ก็สำหรับแคนาดาครับก็ไมเคิลฟินเล่นะครับกุนซือทีมชาติของแคนาดาครับเรียกนักเตะ ชั่วโมงบินน้อยครับร่วมทัพครับและก็ยัง มีคนที่ยังไม่เคยเล่นทีมชาติชุดใหญ่มาก่อนครับก็วันนี้ก็จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับก็โดย จะมี ฮาริกี้เจอร์มันนะครับแล้วก็มีเชเร่รูอิสนะครับแล้วก็มีเรแกน ชัดคุกนะครับก็เป็นสามประสานกองหน้านะครับสำหรับแคนาดานะครับทีมชาติฮอนดูรัสครับอยู่ในช่วงขาลงครับหลังจากที่ได้ไปฟุตบอลโลกสองปีติดครับในปี สองพันสิบ และ สองพันสิบสี่ ครับและในปี สองพันสิบแปด ครับไม่ได้ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายครับหลังจากนั้นหนึ่งปีในโกลด์คัพครับรอบแบ่งกลุ่มครับฮอนดูรัสก็รั้งอันดับสุดท้ายตกรอบไปตามระเบียบครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ครับฮอนดูรัสก็ไม่ชนะคู่แข่งในเวลา เก้าสิบ นาทีได้เลยครับในเกมทางการอย่างไรก็ตามครับฮอนดูรัสน่าจะชื้น ใจขึ้นมาหน่อยครับหลังจากที่เกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดครับก็สามารถ ยันเม็กซิโกมาได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ก็เชื่อว่า มาเจอทีมที่อ่อนกว่าแล้วแล้วก็สถิติที่เคยพบกันมาก็ ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับสำหรับฮอนดูรัสครับก็เชื่อว่าวันนี้ครับฮอนดูรัสจะชนะไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ